สวัสดีค่ะ มาเจาะลึกเรื่องในเกม Cultivation Online กันต่อนะคะ เริ่มกันที่ประกาศล่าสุดในเกมเลยที่ผู้เล่น Lightning Emperor White Lotus แล้วก็ Fiery Queen นะคะ เขาร่วมมือกันเคลียร์ Dungeon Skeleton Graveyard ได้เป็นกลุ่มแรกเลย
ใช่ครับ แล้วเรื่องนี้ก็ทำเอาคนอื่นๆ แบบว่าตกใจกันพอสมควรเลยนะ ไม่ใช่แค่ว่าเคลียร์ได้กลุ่มแรก แต่เป็นการรวมตัวของ 3 ตระกูลใหญ่จาก Legacy Ranking เลย
อ๋อ ใช่ใช่ปกติเขาไม่ค่อยร่วมมือกันง่ายๆ นี่นะ เพราะ Legacy Ranking นี่คือระบบจัดอันดับผู้เล่นมืออาชีพ 100 อันดับแรกในโลกจริงใช่ไหมคะ การที่เขามาร่วมมือกันนี่ก็เลย
ครับ ก็เลยเกิดการคาดเดากันไปต่างๆ นานาว่า เอ๊ะ หรือว่าจะจับมือกันเพื่อโค่นผู้เล่นที่ชื่อหยวนหรือเปล่าอะไรงี้
อือหือ การอยู่ใน Legacy Ranking นี่มันสำคัญมากๆเลยเนอะทั้งเรื่องความมั่งคั่งชื่อเสียงอำนาจ
ใช่ครับ แล้วครอบครัวของผู้เล่นในอันดับที่เรียกว่า Legacy Family เนี่ย ก็มีสิทธิ์ดึงตัวผู้เล่นเก่งๆ คนอื่นๆ เข้าร่วมได้อีกด้วย
เราก็ต้องแข่งขันกันตลอดเวลาเลยสิคะในทัวร์นาเมนต์ทั่วโลกเพื่อชิงตำแหน่งกัน
ครับผม แล้วที่สำคัญมากๆ เลยคือทุกๆ 10 ปีเนี่ย เขาจะเลือกเกมหลักแค่เกมเดียว ซึ่งตอนนี้ก็คือ Cultivation Online นี่แหละ
โอ้โห งั้นทุกสายตาก็จับจ้องมาที่เกมนี้หมดเลยสิคะ
แน่นอนครับ การเคลื่อนไหวของผู้เล่นระดับท็อปนี่ส่งผลกระทบเยอะมาก
แล้วก็มีอีกประกาศตามมาติดๆเลยนะคะ อันนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กัน คือผู้เล่น Xiong Lu
คนที่อยู่อันดับหนึ่งใน Legacy Ranking สินะครับ แถมยังเป็นเจ้าของบริษัทเกมยักษ์ใหญ่ในโลกจริงอีก
ใช่ค่ะ เขาได้ไอเทมระดับ Spirit ชิ้นแรกของเซิร์ฟเวอร์ไปเลย
ครับ ซึ่งตอนนั้นเองเนี่ย ตัวละคร Lighting Emperor ก็รู้สึกได้เลยนะว่า Xiong Lu มาแล้ว
ส่วน Fiery Queen ก็เหมือนจะคิดอะไรบางอย่างอยู่ เธอเปรียบเทียบว่าขนาด Xiong Lu ยังได้แค่ไอเทมระดับ Spirit ซึ่งก็ถือว่าระดับเริ่มต้นมาก ๆสำหรับผู้เล่นระดับสูง ถึงจะหายากก็เถอะในช่วงแรก
ใช่ แต่เหมือนเธอกำลังจะบอกว่า แต่สำหรับยวนแล้วมันอาจจะไม่ใช่แค่นั้น คือเหมือนบ่งบอกเป็นนัยๆว่ายวนนี่อาจจะไปไกลกว่าที่คนอื่นคิดเยอะแล้ว
ๆ น่าสนใจมากค่ะ งั้นเราลองมาดูฝั่งยวนกันบ้างดีกว่าว่าเขาทำอะไรอยู่
ครับ ตอนนั้นยวนเขาก็กำลังคุยกับชาวฮวาอยู่พอดี ถามเกี่ยวกับระบบในเกมนี่แหละ
อ๋อ ถามเรื่องระดับอุปกรณ์อะไรพวกนี้หรือเปล่าคะ ที่มี Spirit Earth Heaven Divine
ใช่ครับ แล้วก็แต่ละขั้นก็จะมีระดับย่อยลงไปอีกเป็น low medium high peak
อืมอืมแล้วมีถามเรื่องอื่นอีกไหมคะ
มีเรื่องดินแดนหรือ realm ด้วยครับ ยวนเขาก็ถามว่าตอนนี้อยู่ที่ไหนกันเป้าหมายคืออะไร
แล้วคำตอบคืออะไรเหรอคะ
ก็คือตอนนี้พวกเขาอยู่ที่ Lower Heaven ซึ่งเป็นเหมือนจุดเริ่มต้นละครับ แต่เป้าหมายจริง ๆ คือ Supreme Heaven ดินแดนสูงสุดโน่นเลย
Supreme Heaven โห ฟังดูยิ่งใหญ่จัง
ครับ แล้วเฉาหวาก็บอกด้วยนะว่า หน้าที่ของเธอเนี่ย คือต้องช่วยยวนไปให้ถึง Supreme Heaven ให้ได้ เพราะเธอเป็นผู้สืบทอดมรดก Supreme Heaven's Legacy แล้วก็ต้องตามหาผู้สืบทอดคนต่อไปด้วย
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง เหมือนว่าเป้าหมายสูงสุดของเกมนี้ก็คือการไปถึง Supreme Heaven จริง ๆ สินะคะ ใครทำได้ก็เหมือนจะได้ทุกอย่างเป็นพระเจ้าของโลกนี้ไปเลย
ประมาณนั้นเลยครับ แต่ที่ดูจะแปลกๆหน่อยก็คือ ยวนเองเนี่ยเหมือนจะไม่ค่อยสนใจเป้าหมายนั้นเท่าไหร่เลยนะ
เอ้าเหรอคะ แล้วเขาสนใจอะไรล่ะคะ
เขาดูพอใจกับการที่กลับมามองเห็นได้อีกครั้ง กลับมาเคลื่อนไหวได้อีกครั้งแค่นั้นเอง ไม่ได้สนใจเรื่องอำนาจอะไรเท่าไหร่
โห เป็นมุมที่ต่างจากผู้เล่นคนอื่นจริง ๆ นะคะ ในขณะที่ทุกคนแบบว่าสู้กันแทบตายเพื่ออันดับเพื่ออำนาจ
นั่นสิครับ แต่เรื่องมันก็ยังไม่จบแค่นั้นนะ ขณะที่ยวนกับเฉียวหวากำลังเดินไปเรื่อยๆ แบบยังไม่มีจุดหมายเนี่ยเฉียวหวาก็บอกยวนว่าเขาจำเป็นต้องแข็งแกร่งขึ้นกว่านี้
แล้วก็เจอเข้ากับศัตรูตัวแรกเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เจอ Jade Frog หรือกบหยกตัวใหญ่มาก สูงตั้ง 5 เมตรนะ
โห ตัวใหญ่จัง แล้วเก่งไหมคะ
เทียบเท่ากับผู้ฝึกตนระดับ Ninth Level Spirit Apprentice เลยครับ ในขณะที่ยวนน่ะตอนนั้นอยู่แค่ระดับ 7th Level เอง
ห่างกันทั้งสองระดับเลยนะ แล้วจะสู้ไหวเหรอคะ
ก็นั่นนะสิครับ แต่ชาวฮัวก็อธิบายนะว่า ยวนไม่เหมือนคนอื่น เพราะเขาฝึก Heaven Consuming Technique
อ๋อ เคล็ดวิชาพิเศษนั่น
ใช่ครับ เป็นเคล็ดวิชาที่เน้นการดูดซัดพลังทำให้พื้นฐานพลังเขาแกร่งกว่าคนระดับเดียวกันเยอะ แต่ถึงอย่างนั้นยวนก็ยังขาดประสบการณ์อยู่ดี
แล้วเกิดอะไรขึ้นคะตอนเจอ Jade Frog
พอ Jade Frog มันโจมตีเข้ามาครั้งแรกเนี่ย ยวนก็หลบได้แบบหวุดหวิดเลย
เสียวแทนเลยค่ะ แล้วสู้ยังไงต่อคะ ไม่มีอาวุธไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ ตอนแรกไม่มี แต่ชาวฮัวก็เลยมอบดาบเหล็กให้เล่มหนึ่ง ชื่อว่า Spirit Sword
Spirit Sword ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นระดับ Spirit สินะคะ
ใช่ครับ แล้วไม่ใช่แค่ระดับ Spirit ธรรมดานะ เป็นคุณภาพระดับพีคด้วย ถือว่าสุดยอดมากๆสำหรับช่วงเวลานั้นเลย
โอ้โห ได้อาวุธเทพมาเลย สรุปว่าตอนนี้ยวนที่เพิ่งจะเรียนรู้เรื่องสำคัญสำคัญในเกมทั้ง Legacy Ranking ไอเทม ดินแดน แล้วก็ความสัมพันธ์กับชาวฮัวเนี่ย
ครับ ก็ได้รับอาวุธชั้นดีมา แล้วก็ต้องมาเผชิญหน้ากับ Jade Frog ที่เก่งกว่าตัวเองทันทีเลย
สถานการณ์น่าติดตามมากค่ะ ตัวละครยวนที่ดูเหมือนจะไม่ได้อินกับการแข่งขันแย่งชิงอำนาจเหมือนคนอื่น แต่กลับมีของดีอยู่ในมือเพียบเลย ทั้งวิชาพิเศษ ทั้งผู้ช่วยที่ดูลึกลับ แล้วเนี่ยยังได้ดาบสุดยอดมาอีก
ใช่ครับ ก็น่าสนใจว่าเส้นทางของผู้เล่นที่ไม่เหมือนใครคนนี้ ในโลกที่ทุกคนต่างต่อสู้เพื่ออันดับและอำนาจ มันจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ